ดีจ้า Rattana คนสกลจ้า Rattana ก็พาลูกชายไปซ้อมอีกเด้อจ้า ซ้อม träning träning ฮอกกี้จ้า นี่จ้ะ หมวกฮอกกี้เพิ่นเด้อจ้า เอาทรายจ้า ก็สิไป träna อีก เมื่อวานกะ träna จ้า นี่ 7 โมงกว่าๆละมั้ง แม่นบ่ที่รัก
8:18
เออ 8 โมง 8 โมง 18จ้ะเนี่ย 8 โมงเด้เนี่ย ทางสวีเดนจ้า เนี่ยนะ พาลูกมาซ้อม ครูให้มาเมื่อวานกับมื้อนี้จ้า Träning träning เขาเอิ้นอยู่สวีเดน träning <laughs> มาซ้อม มาซ้อมห้องรองเท้าเม็ด รองเท้าน้ำแข็งจ้ะ ฮอกกี้ ฮอกกี้ ทางสวีเดนเขาเอิ้นฮอกกี้จ้า <coughs> มากับลูกจ้ะ มาให้กำลังใจลูกชายจ้า ลูกชายสุดที่รัก Rattana จ้ะ วันเสาร์เด้อจ้ะ เขาเจ้าอาจจะนอน พากันนอนอยู่ แต่ว่า Rattana พาลูกมาตื่นแต่เช้าจ้ะ พาลูกมาทำกีฬาจ้ะ มาซ้อมกีฬาก่อน โอ้ย โอ้ย <laughs> อากาศมันก็เย็น เย็นอยู่จ้ะ อากาศก็เย็นอยู่จ้ะ ใส่กันนั่งอยู่ข้างหลัง ใกล้ฮอดละมั้งลูก ใกล้ละมั้ง โอ๊ย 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 บ้านใดเขาก็แต่งไฟระยิบระยับอยู่ เขาแต่งไฟใกล้สิคริสต์มาส เขาแต่งไฟกระยิบระยับ เดือนถัดไปนี่ล่ะ แฮงแต่สิเต็มแล้ว บ้านใดก็แต่งไฟ แต่ Rattana บ่น่ะแต่งจ้า ไฟมันอันหลายปีแล้ว มันเสียจ้า ก็ต้องไปซื้อไฟมาใส่ ประดับใหม่จ้า รอพุ้นละ สามีพาไปซื้อจ้า ไฟแต่งหน้าบ้านนะจ้า หนักบ้าน กำลังพาลูกไป อันนี้ก็โรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเด็ก เด็ก เด็ก โรงเรียนเด็กเด็ก Rattana เคยมาเรียนอยู่จ้ะ เรียน SFI <laughs> เรียนอยู่ทางนี้ ตอนนั่งรถ ลงรถเมล์ตรงนี้ตัว เนี่ย ลงรถเมล์ลงตรงนี้ นี่ก็โรงเรียนเด็ก แล้วก็มาเรียน SFI อยู่นี่จ้ะ มาเรียน SFI ท้องจ้ะ ท้อง แพ้ท้อง <laughs> อ้วกแตก อ้วกแตก เหม็น เด็กน้อยเขาใส่น้ำหอมเหม็นหลาย โอ้ อยากลงรถเมล์ว่าซั่น เนี่ย แล้วก็น้าก็ลงป้ายรถเมล์นี่จ้ะ ลงตรงนี้ แล้วก็ย่าง ย่างลงไปตรงนี้จ้ะ ทางนี้จ้ะ SFI โรงเรียนลูกชายก็อยู่ทางนี้ โรงเรียนลูกชาย ยังก็โรงเรียนชั้นผู้ใหญ่ อันอะไรนะ เขาเรียกอะไร อปอนเขาเรียก
Tingsholm.
Tingsholm
Tingsholm.
Tingsholm <laughs> ว่ากะออกเสียงยากเว้ย อะไร แล้วก็มาเรียน อัน SFI กับท้อง ท้องกับแพ้ท้อง ยามเข้าไปในห้องจังซี้ ก็ยกมือเพราะว่าสิฮากจ้ะ ต้องกินเปรี้ยวๆ ลางเทื่อ Rattana ก็เอาบักนาวซีทูนน่ะไปนำ ไปกินจ้ะ โอ้ย แพ้ลูก แพ้ท้องลูกชาย โอซาก้านี่แพ้ ลูกชายนี่แพ้หลาย เรียนก็บ่ดี เออ สามีมารับจ้ะ มารับ เรียนเสร็จสามีก็มารับ ลางเทื่อสามีก็มารับ ลางเทื่อก็มาส่งมารับจ้ะ ลางเทื่อก็นั่ง ตอนแรกนั่งรถเมล์จ้ะ นั่ง ลางเทื่อละ Rattana นั่งรถเมล์ ลางเทื่อก็บ่ได้ฮอดเสียฮอดเงินเด้จ้ะ <laughs> นั่งฟรีหมดเด้ ท้องยังใหญ่อึงลึงอึงลึงเลย <laughs> ย่างอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเลย Rattana ฮอดแล้วจ้ะ ถึงแล้ว ถึงลูกชาย นี่ ฮอกกี้แล้วจ้ะ นี่ ถึงแล้วจ้า นี่ Rattana ก็จอดรถก่อน เนี่ย ถึงแล้วค่ะ สถานที่เราเล่นฮอกกี้ค่ะ ใส่จ้า นี่ สวัสดีจ้า อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ลูกชายแท้นะ เก่ง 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 มื้อนี้ หิมะตกแล้วจ้า หิมะ หิมะตกแล้วจ้าคุณ หิมะร่วง
Det var bättre då. Det var det visst.
หิมะร่วงจ้า เออ หิมะตกแล้วทางสวีเดน เย็นจ้า เย็น แล้วน่าก็กดก่อนจ้ะ กดไฟ กดให้อัน
Och så imorgon är det så här
ให้เบาะอุ่นจ้ะ หนาว
Klockan 2.
เออ
Ingen tränare. Kan åka och pröva lite själva.
หิมะก็โลนลงหลายๆ พุ่นละจ้ะ
Utan klubba. Bara åka skridskor.
พูนพูนจ้ะพูนโอ้ยพูนอ่ะหิมะตกแล้วเด้อทางสวีเดนจ้ะหิมะพูนขาวจุนพูนดูจ้ะพูน Rattana ออกไปบ่ได้จ้ะใส่หยากะใส่บ่ได้ใส่หยากะอุ่นฮะ
Men det är snö där.
โอ้ มิเกะนะลูกมิเกะ มิเกะมิเกะค่ะมิเกะ หลายๆจ้ะหิมะตกแล้วใกล้ใกล้สิคริสต์มาสละมันก็ตกแต่ว่าล้อรถนี่ขับดีๆเด้อ darling
Ja, imorgon.
ล้อรถบ่ทันได้เปลี่ยนจ้ะมื้ออื่นมาสั่น
Nej, det är onsdag.
อืม
Nej, det är onsdag.
<laughs>
Jag öppnar min
เออเออเออเดี๋ยวก็ได้เออพอน่ากินช็อกโกแลตนะเออขาวจูนพูนอยู่จ้ะหน้าให้มึงให้มึงไกลๆมือ Rattana กับสันจ้ะเออหนาว <laughs> หนาวจ้ะพี่น้อง <laughs> เออรถมันก็บ่ได้ว่าฮ้อนเลยนะจ้ะขาวจูนพูนอยู่จ้ะขาวจูนพูนเลยพุ่นขาวจูนพูนอยู่จ้ะมันตกจังสี่นะจ้ะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะอาจจะไล่ตาลูกชายก็อยู่ข้างหลังจ้ะเพิ่นก็ใส่เสื้ออุ่นแม่ก็บ่ได้ว่าอุ่นหลายนะการหน้าเขาจะไปรอก่อนสิซื้ออยากกะอุ่นกะให้ลูกๆอุ่นแม่ที่หลังก็ได้ดอก <laughs> เพราะว่าแม่อยู่ในบ้านเนี่ยเดี๋ยวออกข้างนอกก็สิใส่อุ่นๆอยู่จ้าใส่กางเกงอุ่นน้ำรองเท้าอุ่นน้ำ <laughs> ขาวจูนพูเลยบัดนี้สวีเดนเดี๋ยวสิได้พาลูกโอกะอันนั้นแหละกะยังกะนั่งอะไรนะลูกนั่งอะไรนะอะไรเขาเรียกโออะไรโอกานั่นน่ะ
Bil.
ไม่ใช่ที่เขานั่งเล่นอย่างเงี้ย
Alltså pulka.
เออ pulka <laughs> Pulka pulka เอานะมื้อนี้ก็สิขากลับบ้านจ้ากลับไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน
<clears throat> Det är badminton.
กับข้าวกับน้ำ
En
แล้วอันต่อไปก็ลูกสาวเอลินกับเอ็นลาแล้วก็โอซากะสิไปตีแบดมินตันจ้าอันนี้เอาเส้นเขามาเล่นฮอกกี้ฮอกกี้จ้ารองเท้าน้ำแข็งจ้ารองเท้าเม็ดน้ำแข็งค่ะร้านน้ำแข็งจ้า
Skridsko.
กิสกูจ้ะกิสกู เอาแต่ว่าไทยแลนด์เขาเรียกรองเท้าน้ำแข็ง
Kan
รองเท้าเมตรน้ำแข็ง
Så
เออ
Thai Swedish.
เออสวีเดนเขาเอิ้นพ่อรัดทางการน้ำเออ ต้องเติมน้ำรถมัน
Vad skulle du åka till för?
ดิงดิงดิงมันสิไปร้านหยังบ่ถามมันบ่บักหลาเอาหยังบ่ฮะบักหลาสิเอาหยังบ่
Nej, skit i det.
เออสเปียนะโอเค
Jag tar dig på oss.
เออโอเค <laughs> สิได้กลับบ้านจ้ะเพิ่นสิไปอันแกะช็อกโกแลตเพิ่นกิน แกะช็อกโกแลตเพิ่นกินนั่นจ้าที่เพิ่นได้ตั้งแต่อันวันศุกร์นะจ้ะช็อกโกแลตทอมเติร์ดเพิ่นสิแกะกินเพิ่นมา <laughs> เออโอเคแฮมจ้ะเพิ่นอยากกลับบ้าน ไปเฮ็ดน่ะฮ้อนๆกินจ้ะอากาศเย็นแล้วโว้ยหิมะตกแล้วเด้อทางสวีเดนจ้าขาวจูนพูนพุ่นละน้ำพื้นถนนหิมะตกแล้วน่าก็สิกลับบ้านจะกลับบ้านก่อนจ้าใกล้จะฮอดบ้านแล้วจ้ะบ้านแล้วขาวจูนพูนอยู่หิมะตก มันขาวเพราะว่าหิมะเด้อจ้ะ <laughs> ฮอดบ้านแล้วจ้า บ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้วอาเจนซ้ายกินกล้วยจ้ะ ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วค่ะลงรถแล้วจ้ะหิมะตก ลงรถแล้วจ้ะหิมะตกหิมะตกจ้ะเอ้ยหนาวหนาวจ้ะหนาวหนาวพี่น้องหิมะตกขาวจูนพูนจ้ะหิมะตกจ้า ถึงบ้านแล้วจ้ะถึงบ้านแล้วจ้าหิมะตกจ้ะขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana คนสกลด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะคลิปนี้จ้า Rattana คนสกลจ้า Rattana กับพาลูกชายไปซ้อมอีกเด้อจ้าซ้อม träning träning ฮอกกี้จ้านี่จ้ะหมวกฮอกกี้เพิ่นเด้อจ้าเอาทรายจ้าก็สิไป träna อีกเมื่อวานกะ träna จ้า วันนี้7 โมงกว่าๆละมั้งแม่นบ่ที่รัก
88
เออ8 โมง8 โมง 18จ้ะเนี่ย8 โมงได้เนี่ยทางสวีเดนจ้าเนี่ยนะพาลูกมา ซ้อม คู่ ให้มาเมื่อวานกับมื้อนี้จ้า แท่นิ้งแท่นิ้งเขาเอิ้นอยู่สวีเดนแท่นิ้ง <laughs> มาซ้อม ห้องรองเท้าเม็ดรองเท้าน้ำแข็งจ้ะ ฮอกกี้ฮอกกี้ทางสวีเดนเขาเอิ้นฮอกกี้ จ้า <coughs> มากับลูกจ้ะมาให้กำลังใจลูกชายจ้า ลูกชายสุดที่รักรัตนาจ้ะ วันเสาร์เด้อจ้ะเขาเจ้าอาจจะนอนพากันนอนอยู่ แต่ว่ารัตนาพาลูกมาตื่นแต่เช้าจ้ะ พาลูกมาทำ กีฬาจ้ะมาซ้อม กีฬาก่อน เอ้ยเอ้ย <laughs> อากาศมันก็ เย็น เย็นอยู่จ้ะ อากาศก็เย็นอยู่จ้ะ ใส่กันนั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> ใกล้ใกล้ฮอดละมั้งลูกใกล้ละมั้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้านไหนเขาก็แต่งไฟระยิบระยับอยู่พอแต่งไฟใกล้สิคริสต์มาส พอแต่งไฟก็ยิบระยับเดือนถัดไปนี่แหละแห้งตะสิ เต็มแล้วบ้านใดก็แต่งไฟ แต่รัตนาว่าน่ะแต่งจ้า ไฟมันอันหลายปีแล้วมันเสียจ้าก็ต้องไปซื้อไฟมาใส่ ประดับใหม่จ้ารอพุ่นละสามีพาไปซื้อจ้า ไฟแต่งหน้าบ้านนะจ้ะหนักบ้าน พากำลังพาลูกไป อันนี้ก็โรงเรียนจ้ะโรงเรียนเด็กเด็กเด็ก โรงเรียนเด็กเด็ก ตอนน้าเคยมาเรียนอยู่จ้ะเรียนอิสฟี <laughs> เรียนอยู่ทางนี้ตอนนั่งรถลงรถเมล์ตรงนี้ตัว อย่าลงรถเมล์ลงตรงนี้ นี่ก็โรงเรียนเด็ก
สนุกไหม
แล้วก็มาเรียนอุสฟี่อยู่นี่จ้ะ มาเรียนอุสฟี่ท้องจ้ะท้องแพ้ท้อง <laughs> อ้วกแตกอ้วกแตกเหม็น เด็กน้อยเขาใส่น้ำหอมเหม็นหลายโอ้อยากลงรถเมล์ว่าสั่นเนี่ยแล้วก็น่าก็ลงไปรถเมล์นี่จ้ะลงตรงนี้แล้วก็ย่างลงไปตรงนี้จ้ะทางนี้จ้ะอิสฟี่โรงเรียนลูกชายก็อยู่ทางนี้โรงเรียนลูกชายยังก็โรงเรียนสั่นผู้ใหญ่อันอะไรนะเขาเรียกอะไรอปอนก็เรียก
Tingsholm.
ทินส์โฮนส์
Tingsholm.
ทินส์โฮนส์ <laughs> ว่ากออกเสียงยากเว้ยอะไรแล้วก็มาเรียนอันอิสฟี่กับท้องท้องกับแพ้ท้องย่ามเข้าไปในห้องจังสิก็ยกมือเพราะว่าสิฮากจ้ะต้องกินเปรี้ยวๆบางเที Rattana ก็เอาบักนาวซีทูนน่ะไปนำไปกินจ้ะโอ้ยแพ้ลูกแพ้ท้องลูกชายโอซาก้านี่แพ้ลูกชายนี่แพ้หลายเรียนก็บ่ดีเออสามีมารับจ้ะมารับเรียนเสร็จสามีก็มารับบางเทียสามีก็มารับบางเทียก็มาส่งมารับจ้ะบางเทียก็นั่งตอนแรกนั่งรถเมล์จ้ะนั่งบางเทียละแล้วก็หน้านั่งรถเมล์บางเทียก็บ่ได้ฮอดเสียฮอดเงินเด้จ้ะ <laughs> นั่งฟรีบ่เด้ท้องยังก็ใหญ่อึงลึงอึงลึงเลย <laughs> ยังอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเลย Rattana ฮอดแล้วจ้ะถึงแล้วถึงลูกชายนี่ถึงฮกกี้แล้วจ้ะนี่ถึงแล้วจ้านี่ Rattana ก็จอดรถก่อนเนี่ยถึงแล้วค่ะสถานที่เราเล่นฮอกกี้ค่ะนี่สายจ้านี่สวัสดีจ้าอันนี้ก็เสร็จแล้วจ้าลูกชายแทนนะเก่งเก่งเก่งมือนี่หิมะตกแล้วจ้าหิมะ หิมะตกแล้วจ้าคุณหิมะร่วง
Det var bättre då. Det var det visst.
หิมะร่วงจ้าเออหิมะตกแล้วทางสวีเดน
Man behöver inte
เย็นจ้าเย็น
kämpa det
แล้วน่าก็กดก่อนจ้ะกดไฟกดให้อัน
Och så imorgon är det så här
ให้เบาะอุ่นจ้ะหนาว
Klockan 2.
เออ
Ingen tränare. Kan åka och pröva lite. Själva.
หิมะก็โลนลงหลายๆพุ่นละจ้ะ
Utan klubba. Bara åka skridskor.
พูนพูนจ้ะพูนโอ้ยพูนอ่ะหิมะตกแล้วเด้อทางสวีเดนจ้ะหิมะพูนขาวจุมพูนดูจ้ะพูนเฮ้ย Rattana ออกไปบ่ได้จ้ะใส่ยากะใส่บ่ได้ใส่ยากะอุ่นฮะโอ้มิเกะนะลูกมิเกะมิเกะมิเกะค่ะมิเกะหลายๆจ้ะหิมะ หิมะตกแล้วใกล้ใกล้สิคริสต์มาสละมันก็ตกแต่ว่าล้อรถนี่ขับดีๆเด้อดาลิง
Ja, imorgon.
ล้อรถบ่ทันได้เปลี่ยนจ้ะมื้ออื่นมาสั่น
Nej, det är onsdag.
อืม
Nej, det är onsdag.
อืม
Jag vet man inte när
เออเออเออเดี๋ยวก็ได้เออพอน่ากินช็อกโกแลตนะเออขาวจูนพูนอยู่จ้ะหน้าไอ้มึงไอ้มึงไกลๆมือ Rattana กับสันจ้ะเออหนาว <laughs> หนาวจ้ะพี่น้อง <laughs> เออรถมันก็บ่ได้ว่าฮ้อนเลยนะจ้ะขาวจูนพูนอยู่จ้ะขาวจูนพูนเลยพุ่นขาวจูนพูนอยู่จ้ะมันตกจังสี่นะจ้ะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะอาจจะไล่ตาลูกชายก็อยู่ข้างหลังจ้ะเพิ่นก็ใส่เสื้ออุ่นแม่ก็บ่ได้ว่าอุ่นหลายนะการหน้าเขาจะไปรอก่อนสิซื้ออยากกะอุ่นก็ให้ลูกๆอุ่นแม่ที่หลังก็ได้ดอก <laughs> เพราะว่าแม่อยู่ในบ้านเนี่ยเดี๋ยวออกข้างนอกก็สิใส่อุ่นๆอยู่จ้าใส่กางเกงอุ่นน้ำรองเท้าอุ่นน้ำ <laughs> ขาวจูนพูเลยบัดนี้สวีเดนเดี๋ยวสิได้พาลูกโอ้กะอันนั้นแหละกะยังกะนั่งอะไรนะลูกนั่งอะไรนะอะไรเขาเรียกโออะไรโอกานั่นน่ะ
Bil.
ไม่ใช่ที่เขานั่งเล่นอย่างเงี้ย
Alltså pulka.
เออฝึกกัน <laughs> ฝึกกันฝึกกันเอานะมันนี่ก็สิขากลับบ้านจ้ากลับไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน
<clears throat> Det är badminton.
กับข้าวกับน้ำ
Tea.
แล้วอันต่อไปก็ลูกสาวเอลินกับเอ็นลาแล้วก็โอซากะสิไปตีแบดมินตันจ้าอันนี้เอาเส้นเขามาเล่นฮอกกี้ฮอกกี้จ้ารองเท้าน้ำแข็งจ้ารองเท้าเม็ดน้ำแข็งค่ะร้านน้ำแข็งจ้า
Skridskor.
กิสกูจ้ะกิสกูเอาแต่ว่าไทยแลนด์เขาเรียกรองเท้าน้ำแข็ง
Kan
รองเท้าเม็ดน้ำแข็ง
Så
เออ
Thai Swedish.
เออสวีเดนเขาเอิ้นพ่อรัฐ ทางการน้ำ เออ ต้องเติมน้ำรถมัน
Vad skulle du åka till här för?
ดิงดิงดิงมันสิไปร้านหยังบ่ถามมันบ่บักหลาเอาหยังบ่ฮะบักหลาสิเอาหยังบ่
Nej, skit i det.
เออสเปียนะ โอเค
Tar det i paus.
เออโอเค <laughs> สิได้กลับบ้านจ้ะเพิ่นสิไปอันแกะช็อกโกแลตเพิ่นกิน แกะช็อกโกแลตเพิ่นกินนั่นจ้าที่เพิ่นได้ตั้งแต่อันวันศุกร์นะจ้ะช็อกโกแลตทอมเติร์ดเพิ่นสิแกะกินเพิ่นว่า <laughs> เออโอเคแฮมจ้ะเพิ่นอยากกลับบ้าน ไปเฮ็ดน่ะฮ้อนๆกินจ้ะอากาศเย็นแล้วโว้ยหิมะตกแล้วเด้อทางสวีเดนจ้าขาวจูนพูนพุ่นละน้ำพื้นถนนหิมะตกแล้วน่าก็จะกลับบ้านจะกลับบ้านก่อนจ้าใกล้จะฮอดบ้านแล้วจ้ะบ้านแล้วขาวจูนพูนอยู่หิมะตก มันขาวเพราะว่าหิมะด้วยจ้ะ <laughs> ฮอดบ้านแล้วจ้า บ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้วอาเจนซ้ายกินกล้วยจ้ะถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วค่ะลงรถแล้วจ้ะหิมะตก ลงรถแล้วจ้ะหิมะตกหิมะตกจ้ะเอ้ยหนาวหนาวจ้ะหนาวหนาวพี่น้องหิมะตกขาวจูนพูนจ้ะหิมะตกจ้า ถึงบ้านแล้วจ้ะถึงบ้านแล้วจ้าหิมะตกจ้ะขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana คนสกลด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ